เอายายบ่กินกับหลานจะยาย
ยายไม่กินหรอกยายเคี่ยวหมาก
ดีแล้วเดี๋ยวบักหลายสิบ่อิ่ม
อืม
อันตักพริกผงใส่เลยครับ แม่ผัดไปเลยเดี๋ยวบักหลาไทยเอง สวัสดีครับมีตื่นเช้าขึ้นมาก็มาช่วยแม่ทำงานอีกแล้วนะครับทุกคน บักหลาจะมาช่วยแม่เฮ็ดเฮ็ดปลาทูวิญญากับทุกคน ไปเริ่มกันเลยครับ
โอ้โฮ เก่งจังเลย ไปวางเลยครับ
นี่ครับของที่เตรียม เฮ็ดปลาทูแมงดาครับ อันนี้หอมกระเทียมที่ปอกแล้วล่างแล้วปลาทูหนึ่งมีปลาทูชิมนะครับนู่นครับน้ำพริกปลาทูแมงดา อันนั้นเฮ็ดเชฟเลยครับเอาสิมาปั้นหอมกระเทียมนะครับทุกคน ช่วยกันปั้นไปเลย สุก สุก เอามาปั้นหอมกระเทียมกันเลยครับ
กดกดเบอร์เดียวลูกเบอร์นี้เบอร์นี้ครับเบอร์นี้ครับ ไม่ใช่เออเออเออกดเลย อี เดี๋ยว อันนี้บ้าง
ละเอียดแล้วมั้งแม่
ครับมึงก้อนลูกเปิดมึงก้อนครับ วางหงายลงลูก
ละเอียดแล้ว ได้สวยเลยครับเราจะได้ปั้นอีก สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวใส่หรอกครับเรียนอยู่บ้านนี่แหละครับ แม่ไม่ได้พาไปเที่ยวใส่เลย
บ่ไปตั่วเนาะมันโควิดหลาย
อันนี้ปลาทูครับเดี๋ยวแม่จะเป็นคนแกะเองครับ ปั้นปลาทูเลยครับ อยากกินยกหอมกระเทียมแม่ยกปลาทู
ครับ
ยายเฮ็ดกับเขาแล้วนะ
ฮะ
เฮ็ดกับเขาแล้วนะอันนี้อันนี้เตรียมเครื่องปรุงครับ พริกผงครับ ได้ไหมเดี๋ยวกูจะตำหมักให้
แต่บ้องทันแล้ว
ที่พัดน้ำพริกเรียกว่าจะตำหมักขยายจะขาวคนครับ แจ๊กก็เที่ยวอย่างหนักหนาหรอก มากนี่ก็ได้ เต็มเฉยแล้วเดี๋ยวบอกลายคิดป้อน
อืมอัด อืม
ไปผัดน้ำพริกพริกขั่วเฮา
ป่ะ
อันดับแรกก็ใส่น้ำมันเลยนะครับ ใส่หลายบ่
เทลงไปเลย พอก่อนลูกพอก่อน
ใส่น้ำมันเบิดที่เอาน้ำมันใส่ ที่เอาน้ำมันใส่ทอดไข่ตัวนี้
ฮะ
ที่เอาน้ำมัน ใส่ทอดไข่
ก็ซื้อใหม่ก็ได้ดอก จ่มเฮ็ดอิหยังย้านแต่น้ำมันเบิดติ
เดี๋ยวอาจจะบ่มีน้ำมันทอดไข่กินเนี่ยแม่
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ก็ได้
หอมกระเทียมปั้นแล้วใส่ไปเลยนะครับผัดให้มันหอมหอมเลยนะครับทุกคน เอาปลาทูไปใส่ครับ เทปลาทูลงไปเลยครับ ปลาทูลงไปเร็วกับผัดนะครับ
มีแฮงบ่ครับ หลามีแฮงบ่
มันมี
เดี๋ยวแม่ผัดเองครับ
กินข้าวมาก้นครับ ให้น้ำพริกมวย ให้แม่พากินข้าวมา ก้นครับ
มันเมานะลูกข้าวหมากอะ แต่แม่ยังบ่กินเลยข้าวหมาก บักหลาคือกินได้ ฮะ
มาเนี่ย
ข้าวหมากมันเมาเดะ
ไม่เห็นมาเลย
ฮะ
มากินข้าวหมากได้แปลกๆนะครับ
มึง
เขากลับไปเฮ็ดงานเสร็จแล้วมิดชีลี ไปเยี่ยมกลับไปเฮ็ดงานด้วยกลับไปเฮ็ดงาน เอายายก็จริงกับตาใจยาย
ยายไม่กินหรอกยายเคี่ยวหมาก
ดีแล้วเดี๋ยวบักไหลสิบ่อิ่ม
อืม
ประมาณเต็มแล้วเห็นน้ำพริกต่อครับอันตักพริกผงใส่เลยครับ
ระวังมันเข้าตาเข้าหยังนะลูก เฮ็ดค่อยๆนะครับ
รสดีครับที่ลงไปเลย
มันมันลงไหมน่ะหนู
เคาะลงเคาะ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 เออ เออ เออ
พอก่อนครับ พอก่อน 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 พอแล้วลูก พอแล้ว
ที่มีแม่พัดเองเลยนะ เดี๋ยวบักลาสินั่งทา แม่พัดไปเลยเดี๋ยวบักลาทายเอง
โอเค
เสร็จแล้วครับน้ำพริกปลาทูเรื่องราวของบักลา เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อน แล้วเอากระชีไปกรอกใส่กระปุกเตรียมส่งกันนะครับ ส่งทั่วประเทศครับให้สนใจทักเพจทักทักไลน์มาเลยนะครับ ทักมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วพวกเราขอตัวไปกินข้าวกันนะครับว่าท่านได้กินข้าวอยู่มวยจะงานครับ ว่าจะเข้าไปไปจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดตรงนี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย